การส่องกล้องโพรงมดลูก Hysteroscopy นี่คือการใช้เครื่องมือขนาดเล็ก ขนาดประมาณสัก 5 มิลลิเมตรส่องผ่านปากมดลูก เพื่อดูความผิดปกติบริเวณคอมดลูกและจนถึงโพรงมดลูก ข้อดีของมันก็คือทำได้ง่าย ไม่ค่อยปวดแล้วก็ปลอดภัย ขั้นตอนการตรวจเนี่ยคล้ายๆกับการตรวจภายใน โดยเราจะทำความสะอาดบริเวณปากมดลูก แล้วใส่เครื่องมือขนาดเล็กเนี่ยผ่านปากมดลูกเข้าไป แล้วใส่น้ำเกลือเข้าไปเพื่อจะถ่างขยายบริเวณโพรงมดลูกให้เห็นได้ชัดเจน หลังจากนั้นเราตรวจหาความผิดปกติข้างในโพรงมดลูก โดยระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยเราใช้เวลาประมาณสัก 10 นาทีไม่เกิน 20 นาที ถ้าหากว่าพบความผิดปกตินี่เราจะพิจารณาตัดชิ้นเนื้อ เพื่อส่งตรวจ แล้วค่อยวางแผนรักษาต่อไป การส่องกล้องโพรงมดลูกเราใช้ในการวินิจฉัย 1 ก็คือมีเลือดออกผิดปกติจากโพรงมดลูก 2 ก็คือมีภาวะที่สงสัยว่ามีติ่งเนื้อโพรงมดลูก หรือเนื้องอกโพรงมดลูก นะที่ตรวจจากการตรวจวิธีอื่น อย่างเช่นการตรวจอัลตราซาวด์นะ 3 ก็คือในคนที่สงสัยว่าอาจจะมีความเสี่ยงของมะเร็งโพรงมดลูก อย่างเช่นมีภาวะเยื่อบุมดลูกหนาตัว นะหรือว่ามีเลือดออกผิดปกติในช่วงวัยทอง นะครับ 4 ก็คือใน ผู้ป่วยที่อาจจะมีภาวะมีบุตรยาก แล้วสงสัยว่าเกิดจากภาวะผิดปกติในโพรงมดลูก ข้อดีของการส่องกล้องตรวจโพรงมดลูก ก็ดีกว่าวิธีอื่นนี่ก็คือเราสามารถที่จะเข้าไป ดูโพรงมดลูกได้โดยตรง นะครับ ซึ่งดีกว่าวิธีอื่นอย่างเช่นการขูดมดลูก อาจจะทำการรักษาและการวินิจฉัยไปในครั้งเดียวกัน ในรายการผ่าตัด เนื้องอกของมดลูกที่ยื่นเข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ย อาจจะทำผ่านกล้องส่องโพรงมดลูกได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้อง ข้อจำกัดสำหรับการตรวจกล้องส่องโพรงมดลูก 1 ก็คือกำลังอยู่ในภาวะตั้งครรภ์ 2 ก็คือกำลังมีประจำเดือนนะครับ 3 ก็คือมีภาวะอักเสบติดเชื้อในบริเวณมดลูก หรืออุ้งเชิงกราน อย่างเช่นมีตกขาวผิดปกติ มีปวดท้องน้อย หรือว่ามีไข้ นะครับ พวกนี้ไม่สามารถที่จะตรวจได้นะครับ ถ้าตรวจเพื่อการวินิจฉัยอย่างเดียวเนี่ยนะ อาจจะไม่ต้องเตรียมอะไรมากนักนะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะตรวจได้เลย หรือในรายที่ คุณหมอเขาพิจารณาว่าอาจจะ ต้องใช้ยาถ่างขยายปากมดลูก อาจจะให้ยาอมใต้ลิ้น แล้วก็รอเวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงก็ตรวจได้เลยครับ แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่ต้องผ่าตัดโพรงมดลูก โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวเหมือนการผ่าตัดใหญ่อย่างเช่นงดน้ำงดอาหารประมาณสัก6 ชั่วโมงขึ้นไป นะครับ อาจจะงดมีเพศสัมพันธ์ ก่อนตรวจอย่างน้อย1 วันนะครับ ผลข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการตรวจเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยมาก แต่ที่อาจจะพบได้เนี่ยอย่างเช่นมีภาวะฉีกขาดบริเวณปากมดลูกที่เกิดจากการถ่างขยายปากมดลูก มีภาวะมดลูกทะลุที่เกิดจากการใช้เครื่องมือ หรือว่าการผ่าตัดเนื้องอกของมดลูก อาจจะเกิดภาวะเสียสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย อาจจะมีภาวะเลือดออกมากผิดปกติ หรือมีภาวะติดเชื้อในโพรงมดลูก การปฏิบัติตัวหลังการตรวจ จะแนะนำว่า 1 ก็คืองดมีเพศสัมพันธ์นะ2ก็คืองดว่ายน้ำแช่น้ำหรือสวนล้างช่องคลอดนะครับ3ก็คืองดใช้ผ้าอนามัยแบบสอดนะครับเป็นระยะเวลาอย่างน้อย2สัปดาห์นะเพราะว่ามันจะยังอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงของการติดเชื้ออยู่ นะครับแต่ถ้าหากว่ามีเลือดออกมาก หรือว่ามีอาการปวดท้องมาก นะแนะนำให้มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลดีกว่านะครับ